สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับอันนี้คือเปิดแล้ว ไม่ติดนะครับแก๊สเหมือนเอ่อไฟไม่ติดนะครับมันคล้ายๆอาการมันคล้ายๆกับ เอ่อแก๊สไม่ไหลนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการถอดออกมาแล้วก็ตรวจเช็คนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับอันนี้คือเครื่องทำน้ำอุ่นมันไม่ทำงานนะครับ อันนี้เราได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับก็คือวาล์วตัวนี้เสียนะครับอันนี้จะเป็นวาล์วควบคุมแก๊สนะครับการไหลของแก๊สนะครับตัวนี้นี่ อันนี้เราได้ของใหม่ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนของใหม่เลยนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะซื้อของใหม่เนี่ย ระหว่างเนี้ยใช้เวลาหลายวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อตรงได้นะครับการต่อตรงก็คือเราก็จะหาอะไรมาขวางขวางทางมันไว้นะครับให้มันเปิดอยู่ตลอดเราก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลาที่ที่ตรงนี้เสียปุ๊บเนี่ยมันจะ ทำให้เอ่อ ตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะทำงานได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดน้ำนะครับ นี่ มันจะ spark อยู่ตลอดเวลานะครับน้ำแก๊สมันจะไม่เข้านะครับ พอแก๊สไม่เข้าปุ๊บมันจะมันก็จะไม่ติดนะครับ spark ไฟขึ้นนะครับ ไม่ติด อันนี้ ระหว่างนี้ ระหว่างที่เรารอเรารอเราสั่งตัวนี้ในในแอปใช่ไหมครับระหว่างที่เรารอเนี่ยเราสามารถต่อตรงได้นะครับต่อตรงโดยโดยการ บายพาสนะครับบายพาสแก๊สผ่านวาล์วตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดวาล์วแก๊สนะครับ อันนี้ผมเปิดวาล์วแก๊สแล้วอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะครับนี่นี่ผมถอดออกมาแล้วนะครับถอดขั้วออกไปแล้ว นี่ติดแล้วนะครับนี่ แก๊สติดอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อตัวนี้นะครับให้เรา test ก่อนนะครับ test ก่อนว่าเวลาที่เราบายพาสแล้วนะครับมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าเราบายพาสแล้วมันติดก็แสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ อันนี้ระหว่างนี้เราสามารถใช้งานได้ ระหว่างนี้เราสามารถใช้งานได้นะครับเราจะต่อตรงแก๊สผ่านกับถังแก๊สโดยตรงเลยโดยไม่ผ่านตัวนี้นะครับแต่ว่า สิ่งสิ่งที่สำคัญคือเราต้องคอยปิดปิดแก๊สนะครับหลังที่เราเลิกใช้เราก็ปิดเวลาจะใช้เราก็เปิดนะครับอย่าลืมปิด เปิดถังแก๊สนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา อันนี้ผมคิดผมปิดถังแก๊สแล้วนะครับ ผมปิดถังแก๊สแล้วเราสามารถเปิดได้เลย เดี๋ยวมันจะมีแก๊สค้างอยู่เดี๋ยวเราจะเปิด นี่มันจะมีแก๊สค้างอยู่ เอาละแก๊สหายไปหมดละ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยนะครับเพราะว่าผมต่อตรงไว้นะครับ วาล์วตัวนี้อยู่ตรงนี้เองนะครับอยู่แค่ตรงนี้เราถอดง่ายนะครับถอดง่ายไม่ยาก ของเครื่องนี้ผมใช้มาห้าปีแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับ ดี ซี ดี ซี สามโวลต์นะครับมันใช้ไฟสามโวลต์ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะ test test ให้เพื่อนๆได้ดู อ่าดูกลไกการทำงานของมันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะถอดนะครับ ผมจะ test กลไกการทำงาน อันนี้ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเข้าไป เสียบปลั๊กเข้าไปดูซิว่าเวลาที่เปิดใช้งานปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมเปิดแก๊สแล้วนะครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วเอาละเดี๋ยวเรามาเปิดน้ำกัน นี่ นี่นี่ครับอันนี้มันอันนี้มันเปิดแล้วนะครับ ปล่อย นี่เด้งออกแล้ว แต่ว่าตอนที่ test เนี่ยให้เราให้เราใช้มือกดลงไปนิดนึงนะครับถ้าเราไม่กดลงไปเนี่ยมันจะ มันจะไม่ไม่มีแรงในการดูดนะครับให้เรากดนิดนึงนะครับนี่ให้เรากดเข้าไปนิดนึง กดเข้าไปนิดนึงแล้วก็เปิดน้ำ นี่อันนี้อันนี้เปิดแล้วนะครับเปิดน้ำ ตัวนี้ของใหม่นี่ใช้ดี นี่ของใหม่โอเคนะครับ ตอนที่เรา จะใช้งานเนี่ยเราต้องมา test ก่อนนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่ test ก่อนนี่เดี๋ยวไม่รู้อีกนะครับ วิธีการต่อตรง วิธีการต่อตรงตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ แต่ไฟมันก็ติดอยู่เพราะว่าผมต่อตรงไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผมต่อตรงยังไงเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูเลย มันมีน็อตแค่สองตัวนะครับตัวนี้ มีน็อตสองตัวเองนะครับ เอาน็อตออกมาก่อน น็อตตัวบนตัวล่างนะครับสองตัว ของเครื่องนี้ ใช้มาห้าปีแล้วนะครับผมใช้มาห้าปีแล้ว อันนี้เป็นเครื่องของผมเองนะครับ ระหว่างที่ ผมสั่ง ไอ้วาล์วตัวใหม่เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็ ต้องการใช้ แก๊สนะครับเราเราต้องการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ ต่อตรงบายพาสไป แต่ว่าเราต้องเสียเวลาในการปิดเปิดวาล์วแก๊สนิดนึงนี่ วิธีการต่อตรง นี่ครับ วิธีการต่อตรงก็คือเราก็จะใช้ สายไฟนะครับเราเอาสายไฟมา มาขวางตรงนี้ไว้นี่เราสายไฟ อันนี้เป็นสายไฟนะครับสายไฟเอามาวางไว้ตรงนี้ มาวางไว้ตรงหน้าสัมผัสนี้ หน้าวางไว้ตรงหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ วางไว้แล้วเราก็เอาเทปเทปพันสายไฟนะครับ ปิดไว้อีกทีหนึ่งนะครับเวลาที่ตรงนี้เวลาที่ตรงนี้มันไปปิด มันไปปิดที่กลไกใช่ไหมครับมันก็จะปิดไม่สนิทแก๊สก็จะสามารถไหลไปที่หัวจ่ายได้นะครับมันก็จะทำให้เราสามารถใช้ชั่วคราวไปก่อนได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะเทสตัวนี้นะครับ เทสตัวนี้ก่อนนะครับว่าเครื่องเครื่องเสีย เราเทสไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันเปิด เราต้องใส่ตัวนี้ก่อน อันนี้ของใหม่นะครับของใหม่ ของใหม่ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่ามันมีแค่นี้มันมาแค่นี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย นี่ข้างในมันมีลูกยางโอลิงอยู่แล้วนะครับมันมีโอลิงปิดไว้อยู่แล้ว โอลิงตัวเนี้ย เราเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเราก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลย เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันก่อนดีกว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้วัดนี่ขนาดเหมือนกันเดะ อันนี้ผมสั่งมาจากในแอปนะครับ ในแอปก็มันมีหลายราคานะครับมันมีตั้งแต่ร้อยกว่าบาทสองร้อยสามร้อยสี่ห้าร้อย มันมีหลายราคาเหลือเกินแต่ว่าผมเลือกอันละแปดสิบบาทนะครับรวมค่าส่งก็ประมาณร้อยหน่อยๆนะครับ ประมาณร้อยหน่อยๆไม่ได้ไม่ต้องใช้แพงก็ได้ ถ้าเสียปุ๊บเราก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ ใส่รูน็อตให้ตรง มันมีรูน็อตให้ตรงอยู่แล้วนะครับตรงรูอยู่แล้ว อันนี้ยางโอลิงนะครับ ยางโอลิงถ้าเรามีของใหม่ก็เปลี่ยนถ้าไม่มีก็ใส่อันเดิม อันนี้เราเปลี่ยนยางโอลิงใหม่นะครับนี่เรามีของใหม่เราเปลี่ยนของใหม่เลย ของเก่าเนี่ยมันแบนไปแล้ว ยางโอริง ครับ เสร็จน็อต น็อตมีมีสองตัวนะครับ น็อตมีแค่สองตัว ย้ำให้แน่นนะครับ โอเคเสียบปลั๊ก เอาละเดี๋ยวเรามาเทสนะครับ มาเทสกันเลยเปิดแก๊ส เปิดไฟ นี่ เรียบร้อย นี่ครับลองอีกที นี่ครับ เรามาดู อันนี้คือแก๊สจ่ายเรียบร้อยนะครับถ้าแก๊สไม่จ่ายแต่มันจะไม่ทำงานนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะครับวาล์วไฟฟ้านะครับหรือว่าโซเลนอยด์นะครับวาล์วไฟฟ้าก็ มีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเช็คแล้ววาล์วไฟฟ้าเราเสียเราเราก็สามารถเปลี่ยนวาล์วไฟฟ้าใหม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าวาล์วเราไม่เสียนะครับก็ให้เราเช็คตัวอื่นนะครับให้เราเช็คตัวอื่น นะครับก่อนที่เราจะซื้อใหม่ให้เราก็เราก็ควรจะตรวจเช็คให้เรียบร้อยก่อนครับว่าตัวไหนเสียนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะซื้อ อะไหล่มาฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับวิธีการเปลี่ยน วาล์วไฟฟ้าของเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ การ แก้ไขเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะครับ กรณีที่ เครื่องไม่ทำงานนะครับ เปลี่ยนวาล์วไฟฟ้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ